Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือ คู่แข่งที่น่ากลัวของฉัน ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยอทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง 5 นาทีวิกฤต เป็นเรื่องราวของกะลาสีเรือหนุ่ม เขาพบเห็นอุบัติเหตุรถตกลงไปในทะเลสาบ โรเจอร์ โอสัน ใช้เวลา 5 นาที เพื่อตัดสินใจทำสิ่งที่เขาอาจจะเสียชีวิตได้ เขาเขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า วันที่ 3 พฤษภาคมของปีนั้น อากาศค่อนข้างหนาวเย็น บนถนนเลียบชายทะเลชิคาโก การจราจรหนาแน่น มีเสียงแตรรถ และเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ ดังอยู่ตลอดเวลา รถยนต์จำนวนพันๆคันกำลังรีบหลุดไปสู่ที่ทำงาน ทันใดนั้น มีเสียงยางล้อบดถนนดังแสบแก้วหู รถคันหนึ่งเสียหลักเพราะหักหลบรถอีกคันหนึ่งที่ปาดหน้ากระชั้นชิดเพื่อเปลี่ยนช่องจราจร รถจึงปะทะกับรั้วกั้นและพุ่งลงไปยังทะเลสาบมิชิแกน ซึ่งอยู่ต่ำลงไป 60 ฟุต รถจมลงไปในน้ำ เห็นแต่หลังคาสีขาวพลุบๆโผล่ๆอยู่เหนือระลอกคลื่น โรเจอร์ โอสัน เขาเป็นกะลาสีเรือตรวจการชายฝั่งวัย 22 ปี หน้าบึ้งด้วยความหงุดหงิด เมื่อรถข้างหน้าชะลอความเร็วลงกระทันหัน ทำให้การจราจรเกือบหยุดนิ่ง เขาเพิ่งลาพักมาวันหนึ่ง และเช้าวันนั้นก็เกือบจะไปเข้าแถวสาย เขาจ้องดูนาฬิกาข้อมือมันเป็นเวลา 7:45 น.กะลาสีรูปร่างแข็งแรง น้ำหนัก 155 ปอนด์ จากแมดิสัน วิสคอนซินผู้นี้ ไม่ทราบว่า 5 นาทีข้างหน้าเป็นเสี้ยวชีวิตอันเล็กน้อยเหลือเกินของเขา ซึ่งตัดสินว่าคนขับรถผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นที่ชื่อเจมส์ กิลมอร์ จะกลับไปเห็นหน้าภรรยาและบุตรอีก 5 คนของเขาได้หรือไม่ การจราจรหยุดชะงักแล้ว โรเจอร์ โอนสัน มองเห็นรถคันนั้นลอยปริมๆอยู่ในน้ำ มีชาย2คนกำลังว่ายน้ำออกไปช่วย เขาชื่อปีเตอร์ เมแลน นักศึกษาวิทยาลัยแพทย์ที่ชิคาโก และอีกคนไม่ทราบชื่อ ชายทั้งสองลอยคออยู่ในน้ำเย็นเฉียบ พยายามงัดประตูรถ โรเจอร์ โอนสัน ดับเครื่องออกจากรถ แล้วเดินไปยังกลุ่มคนที่กำลังมองดูเหตุการณ์ 1 นาทีผ่านไป ชายคนที่ไม่ทราบชื่อว่ายน้ำกลับเข้ามาที่ฝั่ง เขาละล่ำละลักด้วยความเหนื่อย
คือไม่มีประโยชน์อะไรเลย ประตูล็อกไว้ข้างใน แล้วกระจกหน้าต่างก็ปิดสนิท
โรเจอร์ โอสัน ก้มลงมองดูเครื่องแบบสีน้ำเงินที่รีดเรียบร้อย เหตุผลที่ไม่ต้องพัวพันกับเหตุการณ์นี้ปั่นป่วนอยู่ในสมองของเขา เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีที่เขาจะต้องไปถึงเรือเพื่อปฏิบัติภารกิจประจำวัน และเวลานี้ชายผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นอาจจะจมน้ำตายไปแล้วก็ได้ นอกจากนี้ทำไมเขาจะต้องเสี่ยงชีวิต ใครจะตำหนิเขาถ้าเขาจะเฝ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉยๆปะปนอยู่ในกลุ่มชนนั้น และความทรงจำอย่างหนึ่งก็สว่างวาบขึ้นมาในใจของเขา ครั้งหนึ่ง เขาและพ่อเห็นรถยนต์คันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ ชายสองคนติดอยู่ในนั้น คนที่เห็นเหตุการณ์แต่เกิดความหวาดกลัวว่าน้ำมันที่ไหลออกมาจนเปียกโชก อาจจะติดไฟขึ้นในวินาทีใดวินาทีหนึ่งก็ได้ จึงพากันยืนอยู่ห่างๆ เขาเห็นพ่อของเขาวิ่งไปที่รถคันนั้น แล้วจัดการช่วยดึงชายทั้งสองออกมาได้สำเร็จ บัดนี้เขาและคนนับร้อยๆยืนอยู่ข้างทะเลสาบในลักษณะอาการที่คล้ายคลึงกับวันที่พ่อของเขาได้แสดงวีรกรรมในอดีต แต่ละคนเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่มีศักยภาพพร้อมที่จะนำออกมาใช้ได้ แต่ผู้ที่เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ต่างอยู่ในโลกของความสุขสบายของตนเอง คือมีเสื้อผ้าที่อบอุ่นและถนนที่แห้งผาก จึงยากที่จะสละความสุขสบายเพื่อช่วยคนอื่นได้ โรเจอร์โอสันตัดสินใจโดยไม่รู้ตัว กระโดดลงไปในทะเลสาบ น้ำเย็นเยือกทำให้เขาอ้าปากหอบ 2 นาทีกะลาสีโรเจอร์โอสันว่ายน้ำไปที่ประตูรถ ใช้เท้ายันและดึงประตู เขาอ้อนวอนขณะที่ออกกำลังเต็มที่ ข้าแต่พระเจ้าทรงช่วยได้เถิด ประตูเปิดออกช้าๆ เขาดำน้ำเข้าไปข้างใน มองดูในน้ำไม่เห็นอะไรถนัด แต่ก็พบว่าชายผู้นั้นหล่นแทรกตัวอยู่ใต้หน้าปัดรถ ศีรษะติดอยู่ใกล้กับประตูอีกด้านหนึ่ง โอสันควานหาจนพบขาข้างหนึ่งจึงออกแรงดึง แต่เขาไม่อาจขยับเขยื้อนตัวชายคนนั้นได้ เขาโผล่ขึ้นเหนือน้ำตะโกนบอกเมแลน ผมจะลองดูอีกด้านหนึ่ง ขณะที่กำลังฝ่าคลื่นไป เขาตะโกนบอกคนบนฝั่งว่า ได้โปรดเถอะ ขอแรงใครมาช่วยอีกคนได้ไหมครับ ผู้คนยืนดูเฉย ชายคนหนึ่งโยนเหล็กสำหรับงัดยางรถมาให้เมแลน 3 นาที เมแลนส่งเหล็กงัดยางรถให้โอสัน เขาใช้เหล็กนั้นทุบกระจกรถแรงที่สุด ครั้งแล้ว ครั้งเล่า แข่งกับความเป็นความตายจนกระจกแตก เขาจึงล้วงเข้าไป เปิดล็อกประตูข้างใน แล้วเปิดประตูออกได้อย่างช้าๆ เขาดำน้ำเข้าไปในรถอีก ชายที่แทรกตัวอยู่ใต้หน้าปัดเป็นคนรูปร่างใหญ่ โรเจอร์จับปกคอเสื้อแจ็คเก็ตของชายผู้นั้น ดึงออกมาด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีอยู่ ร่างอ่อนบวกเบกของผู้เคราะห์ร้าย ค่อยๆหลุดออกมา 4 นาที ปอดของโอสันต้องการออกซิเจน เขาทะลึ่งขึ้นมาเหนือน้ำ อ้าปากหายใจ พร้อมกับฉุดกิลมอร์ขึ้นมาเห็นความมืดสลัวของเช้าวันใหม่ได้ นั่นเป็นศพที่ดึงขึ้นมา หรือเขาช่วยชีวิตไว้ได้จริงๆ ร่างของกิลมอร์เคลื่อนไหว ทีแรกเขาพูดเสียงเบาๆ แล้วก็สำลักอาเจียนเอาน้ำออกมา โอสันตะโกนด้วยความดีใจว่า เขายังมีชีวิตอยู่ เขายังมีชีวิตอยู่ เขาว่ายน้ำเข้าชายฝั่ง พร้อมกับร่างของกิลมอร์ หลายคนช่วยเขาฉุดกิลมอร์ขึ้นมาที่เขื่อนกั้นน้ำ 5 นาที ชายผู้นั้นถูกนำมานอนที่พื้นถนน ใครคนหนึ่งช่วยผายปอดเขาเริ่มหายใจแรงขึ้น แรงขึ้นจนเป็นปกติ เวลา 7:51 นาที เวลาทั้งหมดใช้ไป 6 นาที นับตั้งแต่โรเจอร์โอสันหยุดรถบนถนนแล็กชอร์เรียบทะเลสาบด้วยร่างกายและเสื้อผ้าที่เปียกปอนและหนาวสั่นเขาเดินจากไปอย่างเงียบๆยิ้มด้วยความสุข วันนั้นโรเจอร์โอสันไปเข้าแถวสาย แต่เพราะความห่วงใยผู้อื่นทำให้เจมส์กิลมอร์รอดชีวิตได้ ต่อมาโรเจอร์โอสันได้รับเหรียญประกาศกิตติคุณยกย่องชมเชยจากหน่วยป้องกันชายฝั่งของอเมริกา คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นรวดเร็วภายใน 5 นาที แต่นับว่าเป็นเวลา 5 นาทีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่โรเจอร์โอสันอธิษฐานถึงพระองค์ก่อนที่จะช่วยเหลือกิลมอร์ ผมเชื่อว่า โรเจอร์มั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาเหมือนที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ในพระคัมภีร์ที่ว่า พระองค์จะทรงเป็นเสถียรภาพแห่งเวลาของเจ้า ทรงเป็นความรอด เป็นสติปัญญาและความรู้อันอุดม ความยำเกรงพระเจ้าเป็นทรัพย์สมบัติของเขา เมื่อเรารับใช้พระเจ้า พระองค์จะสถิตอยู่ด้วยกับเราเสมอ เราก็เช่นกัน หากเรามีโอกาส อย่าลืมช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อเป็นที่สรรเสริญและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ